สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแก๊งเพื่อน3คนไปกินบุฟเฟ่เนื้อผักจัดเต็มแต่กลัวไม่คุ้มเลยสั่งน้ำไปจุกๆ60ขวดเป็นที่รับรู้กันดีว่าร้านบุฟเฟ่บางร้านมีการจำกัดเวลาในการทานบางคนถึงกับคิดกลอุบายต่างๆเพื่อให้ตนเองรู้สึกคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปเช่นเดียวกับแก๊งเพื่อนกลุ่มนี้ที่ได้สั่งเครื่องดื่มมามากกว่า60ขวดตามรายงานเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาแก๊งวัยรุ่นจำนวน3คนได้เดินทางไปยังร้านหม้อไฟแบบบุฟเฟ่แห่งหนึ่งในเมืองหลูเหลียงมณฑลซานซีของจีนโดยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่30หยวนหรือราว150บาทต่อหัวรวมค่าหม้อค่าน้ำซุป10หยวนราว50บาททั้งหมดรวมเป็น100หยวนหรือราว500บาทซึ่งอย่างไรก็ตามเพื่อไม่ให้เสียเงินโดยไม่คุ้มค่าทั้ง3คนไม่เพียงแต่กินเนื้อสัตว์และผักต่างๆพวกเขายังสั่งเครื่องดื่มไปทั้งหมดกว่า60ขวดซึ่งเป็นจำนวนที่น่าอัศจรรย์นี้ทำเอาเจ้าของร้านถึงกับตกใจโดยทางเจ้าของร้านได้ให้สัมภาษณ์ว่าตามปกติแล้วลูกค้าส่วนใหญ่จะสั่งเครื่องดื่มราว2หรือ3ขวดเท่านั้นแต่สำหรับลูกค้ากลุ่มนี้ได้แตกต่างออกไปและคิดเป็นเงินทั้งหมด200หยวนหรือราว 1,000 บาทหลังจากเรื่องราวถูกเผยแพร่ก็มีชาวเน็ตหลายคนมองว่าไม่ควรทำตามเพราะการดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลปริมาณมากๆจะส่งผลต่อร่างกายคนละ20กว่าขวดถ้าไม่เป็นเบาหวานก็แสดงว่ายีนของเขาดีเกินคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดื่มคนละ6ลิตรสุดยอดจริงๆด้านนักโภชนาการได้กล่าวว่าไม่แนะนำให้ทำตามอย่างยิ่งเราไม่ควรดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลจำนวนมากในช่วงเวลาสั้นๆซึ่งพฤติกรรมนี้อันตรายมากและอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดผันผวนอย่างรุนแรงสิ่งนี้ไม่เป็นเพียงอันตรายต่อผู้ป่วยโรคเบาหวานเท่านั้นแต่คนที่มีสุขภาพดีก็ยังเสี่ยงด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ